สบู่ซาเน่ สบู่น้ำนมข้าวเกรดพรีเมียม
นอกจากจะเป็นศิลปินแล้วยังเลี้ยงน้องควายส่งเข้าประกวดซะด้วยสำหรับขุนพลเพลงอีสานแมน มณีวรรณว่าแต่ทำเป็นฟาร์มเลยไหมไปฟังกันค่ะ
เป็นฟาร์มครับ ฟาร์มที่บ้านเนี่ยทำเป็น ฟาร์มคือ เป็นฟาร์มใหญ่ของเรานั่นแหละ เท่าเท่าเท่ากับกำลังเรามี
ค่ะ
ก็ทำให้มาตรฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มควายก็เกรดประกวดระดับประเทศ
อือฮึ
ครับ เราก็ต้องเดินทางประกวด
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสนามประกวดแต่ละที่เนี่ยเขาก็เชิญเรา
ค่ะ
ว่าให้ไปร่วม ก็มีแต่พรรคพวกกันทั้งนั้น
อืม
ดังนั้นเราก็ต้องเอาควายของเราเนี่ยไปประกวดด้วย
ค่ะ
แล้วก็ไปโชว์ด้วย
อือฮึ
เพื่อเพื่อให้แฟนๆพี่น้องเกษตรกรที่เข้ามาดู
อืม
เขาจะได้เห็น
อือฮึ
นะครับว่าควายตอนนี้ควายไทยเนี่ยพัฒนาไปในทิศทางไหน พัฒนาไปถึงระดับใดแล้ว ก็ต้องเอาควายเราไปครับ
เราไม่ได้เลี้ยงแบบเล่นๆนะเราได้แชมป์ด้วยนะ
เอาจริงครับ เอาจริงครับ
เราได้แชมป์
เลี้ยงเอาจริงครับ เลี้ยงเอาจริง เลี้ยงเอาจริงครับถ้าทำอะไรถ้าเป็นมืออาชีพก็ต้องทำให้สุดนะครับแค่นั้นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า
สิ่งที่เรายึดถือในใจ
ค่ะ
ถ้าเลี้ยงควายก็ต้องเลี้ยงให้ ถ้าเลี้ยงเป็นมือสมัครเล่นก็ก็ได้แค่สมัครเล่น
ค่ะ
ก็เลี้ยงให้จริงๆจังๆมันก็ต้องให้ให้ระดับ นั่นแหละครับถึงถึงอ่า
เราก็ได้แชมป์แชมป์ของประเทศ
ใช่ครับ ได้แชมป์ของประเทศไทย ทั้งตัวผู้และตัวเมียนะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าสมมติว่ามีคนแบบอยากศึกษาไปดูงานได้ไหม
ไปได้เลยครับ ไปได้เลยโทรก่อน ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า แปด เจ็ด แปด สอง แปด
อือฮึ
โทรก่อนล่วงหน้านัด ผมจะได้ไป take care ไปดูแล ไปอธิบายให้ฟังว่าควายอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม อืม
นะครับ แล้วถ้าอยากได้ความรู้อะไรองค์ความรู้ที่เราพอมีเนี่ยไม่ได้ว่าเรามีความรู้เยอะ
ค่ะ
แต่เราสามารถที่จะถ่ายทอดความรู้เท่าที่เรามีเนี่ย
อืม
ให้แฟนๆ คนที่เข้าไปศึกษาดูงาน
อืม
ได้ครับ
ได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับ ยินดีครับ
ใครที่สนใจอยากจะทำฟาร์มควายหรืออยากเลี้ยงน้องควายอยู่แล้วก็ลองแวะไปสอบถามหรือศึกษาที่ฟาร์มของหนุ่มแมนเขาได้เลยนะคะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย